แสงแดดและความร้อนทำร้ายผิว ใครๆก็กลัว นั่นก็ UV จากแสงแดดและรังสีความร้อน นี่ก็ UV จากแสงแดดและรังสีความร้อน ถึงไม่โดนแดด แต่ความร้อนก็ทำให้เกิดการอักเสบที่ผิว ทำร้ายผิวเป็นฝ้าและเกิดจุดด่างดำได้ง่าย ทั้ง UV จากแสงแดดและความร้อนร้ายขนาดนี้ แต่ซื้อไม่กลัว เพราะมีคู่หูสู้แดด ใช้คู่กันทุกวัน บอกลาหน้าพังได้เลย กันแดดดีๆ กัน UV จากแสงแดดได้ แต่ยังมีรังสีความร้อนที่ทำร้ายผิวหน้า ก่อให้เกิดการอักเสบอยู่ดี ซื้อใช้ รีแพรี่ ทรีทเมนท์ เป็นประจำทั้งก่อนและหลังออกแดด อัดแน่นด้วย Betaglucan ช่วยลดการอักเสบของผิว เพื่อผิวแลดูแข็งแรงในทุกๆวัน ด้วยเนื้อบางเบา ซึมเร็ว สบายผิว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่มีพาราเบน ไม่มีแอลกอฮอล์ หรือสารที่อาจทำให้เกิดอาการแพ้ เจอความร้อนหรือแสงแดดมาหนักๆ ชโลมผิวหน้าได้เลย และในตอนเช้าใช้คู่กับกันแดด Multi Protective Sunscreen SPF 50+ PA4+ กันแดดที่ดีที่สุดในกิฟฟารีน ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV และมลภาวะอย่างเต็มประสิทธิภาพ เพียงเขย่า บีบกันแดดเท่าเหรียญ10 และวอร์มกันแดดก่อนทาทั่วใบหน้าและลำคอ ซื้อใช้เป็นประจำทุกวัน มีคู่นี้แสงแดดและความร้อนก็ทำอะไรผิวซื้อไม่ได้